สวัสดีครับทุกคน ผมเจษเอง วันนี้เรามาอยู่ที่เกมเป็นอะไรเป็นโลกเช่นเคยฮะ ในวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าหนอนพรีออน เจ้าหนอนพรีออนนี่จะเป็นผู้ท้าชิงกับเจ้าหนอนเนอร์แรกเลย เพราะไอ้เจ้าตัวนี้มันอยู่ในส่วนของสมองเช่นกันกับเจ้าหนอนเนอร์แรกนะ แต่ไม่รู้มันจะควบคุมได้เหมือนหนอนเนอร์แรกหรือเปล่า โดยคำอธิบายของเจ้าตัวนี้ก็คือ เจ้าหนอนตัวนี้มันจะเป็นการเหมือนเชื้อโรคที่แฝงอยู่ในตัวของตัวมนุษย์ที่ค่อยๆแพร่พันธุ์อย่างช้าๆฮะ ตัวมันซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนมากในซ่อนอยู่ในส่วนสมอง โอเค ไม่รู้อะเราต้องไปดูในเกมแล้ววิธีการเล่นตัวมันยังไง แต่ตัวมันเป็นหนอนเส้นๆแบบนี้น่าเกลียดน่าเกลียด เดี๋ยวเรามาติดยีนกันเลยดีกว่า เหมือนว่าครั้งที่แล้วผมจะได้ยีนใหม่มาเป็นยีนของการเดินทางนะครับ เดี๋ยวใส่ก่อน เป็นยีนนี่คือจะให้การติดทางอากาศมันเพิ่มอย่างรวดเร็วขึ้นเนาะ อันนี้ผมเอาทางตัวของ อากาศแล้วกัน เพราะยังไงเราจะเล่นไอ้คอมอากาศอยู่แล้วฮะ แล้วเจ้าตัวนี้เราชื่อให้มันว่าอะไรดี งั้นผมจะตั้งชื่อมันว่าเจ้า อุ้ยเกมนี้มันภาษาไทยได้ด้วยเหรอ เอาเป็นเจ้าสปาเกตตี้แล้วกัน มาเลยเจ้าสปาเกตตี้ อุ้ยแต่ฟอนต์มันจมอ่ะ เอาเป็นอังกฤษก็ได้ครับ สปาเกตตี้เขียนแบบนี้ปะ ใช่แหละใช่แหละ อ่ะ เจ้าหนอนสปาเกตตี้ โอเค เริ่มกันเข้าสู่โลกเลยครับ ผมเลือกลงอะไรดีอ่ะ เป็นอียิปต์ไหม ใช่ใช่อียิปต์มันมีทั้ง มีคนแนะนำมาให้ลงที่อียิปต์เนาะ เพราะมันมีเรืออยู่2ลำ แล้วก็มีตัวของท่าอากาศยานด้วย มันมีประเทศไหนที่มันให้อะไรแบบนี้อีกไหม ที่นี่ก็ไม่ให้ ที่นี่ไม่ได้เนาะ อียิปต์นี่มัน อ๋อ ที่นี่ก็ได้ฮะ ทัวร์ของออสเตรเลีย แต่ตัวของ โอเค ผมไปกดโดนอะไรเนี่ย ซูดาน โอเค <laughs> โอเค ไปกดโดนซูดานจะได้ โอเค โอเค ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่ความสามารถเขาเลยดีกว่า ทางด้านของการพาหะยังไม่มีอะไรเนาะครับ ของโลกก็ปกติ น่าจะเป็นที่ ability ability ก็ปกติงั้นเหรอ เป็นโลกที่ปกติมากเลยอะ ตัวนี้เขาบอกว่าเจ้าตัวสปาเกตตี้เป็นไพออนครับ ซึ่งจะเป็นเชื้อโรคที่เคลื่อนไหวช้า แล้วก็ค่อนข้างที่จะรอบคอบนะครับ ละเอียดอ่อน แล้วก็ซับซ้อนในสมอง จึงสังเกตเห็นวิธีการรักษาได้ยากมาก โรคนี้ใช้เวลานานในการตอบสนองต่อการวิวัฒนาการใหม่ครับ โอ้ ก็น่าจะเป็นโรคที่ต้องใช้เวลาการเล่น ที่ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าโรคตัวนี้เนี่ย โอเค รวมๆภาครวมน่าจะเล่นเหมือนตัวโรคปกตินะฮะ แล้วทางอากาศมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไป perk ทางอากาศด่วนเลยนะ เจ้าตัวหนอนตัวนี้เขาความพิเศษเขาก็คือจะซ่อนอยู่ในสมองเนาะ แล้วก็หาเจอได้ยากมาก แต่ก็จะตอบสนองต่อการวิวัฒนาการที่ช้าเช่นเดียวกัน เจ้าสปาเกตตี้เริ่มแพร่กระจายแล้วครับ ไปเลยเส้นสปาเกตตี้ ใส่แอร์เลยครับ เหมือนว่าเกมนี้มันจะมีเป็นโหมด work เป็นแบบโหมดเวิร์กช็อปเลยนะครับ เป็นแบบโหมดที่ผู้เล่นทำการแบบ ปรับแต่งกันขึ้นมาเอง เดี๋ยวเราจะค่อยไปลองเล่นกันใน part หน้าแล้วกัน part นี้เอาเจ้าสปาเกตตี้ให้รอดก่อน เดี๋ยวผมจะลงอากาศให้ครบก่อนนะ เพราะเราเอายีนอากาศมาเต็มเลย แถบนี้เป็นแถบโซนร้อนนะครับ ดูจากซูดานประเทศเขาเป็น ค่อนข้างที่จะยากจน แล้วก็มีอากาศร้อน โอเค เป็น hot country เดี๋ยวเริ่มเลยฮะ เดี๋ยวเริ่มอากาศให้ครบก่อน โอเค เดี๋ยวตั้งมันเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะฮะเนี่ย แบบยังไม่ต้องแบบเก็บไอ้นี่ด้วย โอเค การติดของเจ้าสปาเกตตี้เริ่มทวีความเร็วขึ้นแล้วฮะ ไปน้ำต่อครับ ผมจะลองลงไอ้นี่ครบนะ เดี๋ยวเราค่อยไปลงอันอื่นเนาะ เหมือนว่าเราต้องเก็บเงินเอาไว้ใช้ตัวของการวิจัยด้วยนะ หรือไม่ก็ตัวนี้ต้องเล่นการระบาดโรคหนักๆเลย เพราะโรคมันค่อนข้างที่จะอธิบายได้ว่าเขาแบบเติบโตได้ช้าเนาะ เขาต้องใช้ความแบบละเอียดอ่อนในการที่จะเข้าไปสิงในตัวมนุษย์ ค่อนข้างใจเย็นๆนะโรคนี้ต้องใจเย็นฮะ เร่ง speed กันหน่อย ซูดานมันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า <laughs> จริงๆซูดานมันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า เคไปที่อียิปต์แล้วโอเคโอเคโอเค ลงลงลงเราโลงขึ้นมาหน่อยฮะ ไปที่อียิปต์สักที ตอนแรกผมเพิ่งสังเกต เอ้ยซูดานมันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า มันเป็นแบบประเทศแห้งๆเลย ที่ไม่มีทั้ง ท่าเรือกับท่าอากาศยานเลยเนาะ ที่ไทยมีท่าเรือแค่ที่เดียวเอง เดากันว่าท่าเรือตรงนี้มันคือท่าเรืออะไร ท่าเรือแหลมฉบัง หรือเปล่า ไม่น่าใช่หรอกมั้ง น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ ทางตะวันออกอะ โอเค เริ่มวิวัฒนาการโลกเองแล้วครับ ผมเอาโรคออกนะ มันเสียตังค์ไหมอะ เมื่อกี้ไม่เสียเนาะ เราได้ตังค์เพิ่ม โอเค happy อยู่ ตอนนี้แพร่พันธุ์ในแถบนี้เราค่อนข้างแถบแอฟริกาเราเริ่มแพร่พันธุ์ไปอย่าง ครอบคลุมแล้วฮะ ใกล้จะครอบคลุมแล้ว ซูดานไป 12 ล้านแล้วครับ จะครอบคลุมทั้งประเทศแล้ว ได้มาครึ่งทางแล้ว ไปเลย speed ต่อครับ อัพน้ำเพิ่มเลย ผมจะเอาให้มันขึ้น extreme นะฮะ โอ้บินไปติดนู่นเลยฮะ อย่างที่ UK เดี๋ยวถ้าเกิดไปแถบโซนที่มันมีแบบสาธารณสุขที่ค่อนข้างดี เราต้องไปลงตัวของ ดื้อยามาหน่อยแล้วฮะ ตอนนี้ซูดานติดทั้งประเทศแล้วฮะ ตอนนี้มีน้ำท่วมที่หนักอะน้ำท่วมแบบหนักมากที่มาดากัสการ์ครับ น้ำท่วมได้ปรากฏขึ้นที่มาดากัสการ์ฮะ จากของ WHO ทำการวิจัยถึงตัวของ ไอ้นี่ฮะ ความรุนแรงของไอ้ภัยพิบัติ ระหว่างตัวของ จากแบบค่ายผู้ป่วยลี้ภัยเนาะมันไอโรคมันจะทวีความวิบัติขึ้นฮะที่มาดากัสการ์มีน้ำท่วมเนาะไอตรงของศูนย์เอ้ยทำไมคนตายแล้ว อ๋อน่าจะตายจากน้ำท่วมฮะ น่าจะตายจากน้ำท่วมขนาดใหญ่ที่เขาบอกกันนะ เคผมตกใจนึกว่าโรคผมมันสังหารคนแล้วที่มาดากัสการ์ฮะ เกิดน้ำท่วมขนาดใหญ่เนาะ ตอนนี้เหมือนจะมีปรากฏการณ์แบงค์นะฮะเนี่ย แบงค์อะไรสักอย่างปรากฏการณ์การเงินโอ้พุ่งไปติดญี่ปุ่นเลยฮะ บินกันยาวเลยเนี่ยแจ๋ว ไป USA แล้วครับผมเห็นเครื่องบินคันหนึ่งไปแล้ว เริ่มแพร่กระจายฮะเดี๋ยวรอ Extreme เลย หนอนชั้นอยู่ในหัวเธอเนี่ยเป็นรูปหน้าหนอนแล้วตอนนี้หน่อย ก็ยังเป็นเส้นสปาเกตตี้เหมือนเดิมเจ้าสปาเกตตี้ค่อนข้างที่จะแพร่ระบาดช้ามาก เดี๋ยวผม เร่งเวลากันหน่อยบ่อยๆเลย มา ขอบคุณ ตอนนี้ได้ Extreme แล้วฮะ ทีนี้ผมจะไปลงโอ้ตัวใหญ่ขึ้นด้วย อันนี้มันเปลี่ยนใหม่นี่ไอ้เจ้าตัวของ ไอ้โรคตรงนี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นเขาบอกว่าระบบประสาทเสื่อมทำให้สมาธิสั้นลง ทำให้สมาธิสั่นใช่หรือเปล่าเขาบอกว่า break down is the concentration ทำให้แบบ สติเหรอไอ้ทำให้สติแบบเสื่อมลงทำให้เป็นบ้านะ แล้วก็จะทำงานที่มันแบบ ซับซ้อนได้ยากขึ้น อุ้ยเงินเดี๋ยวกดไม่ทัน น่าจะเกี่ยวกับการอันนี้ป้าวิจัยป่ะครับถ้าเกิดยิ่งอัพตัวนี้มาการที่จะทำงานวิจัยก็ทำได้ช้าลงเนาะที่คิดไว้ก็น่าจะใช่นะ ไปติดพุ่งไปติดกันอย่างนัวเลย เดี๋ยวอัพดื้อยาก่อนนะผมจะอัพดื้อยาก่อนไอ้เจ้าตัวสภาพภูมิอากาศผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่แบบนี้ดื้อยาฮะอยากจะแพร่พันธุ์แถบโซนที่คุณภาพชีวิตค่อนข้างดีได้ง่ายหน่อย บินไปติดตัวของไอซ์แลนด์กับกรีนแลนด์ให้หน่อยสิขอบคุณครับเลย ผมก็ขอบคุณเลยอะ แถบตัวของบราซิลเริ่มติดแล้วฮะ เริ่มติดหนักแล้วตอนนี้ทวีปมาเอเชียกำลังโจมตีอย่างหนักหน่วงฮะมีตัวของนิวซีแลนด์กับตัวของนิวกินีแล้วก็ตัวฟิลิปปินส์ที่ยังไม่ติดเนาะเป็นประเทศหมู่เกาะนี่มันค่อนข้างติดยากอะต้องเป็นเรือเข้าเท่านั้นอะ เราต้องไปหาเมืองท่ากันเนี่ยแต่เมืองท่าตรงนี้เราก็เยอะนะ อินเดียไม่รอดแล้วคะเนี่ยอินเดียเป็นประเทศที่ติดเร็วมากเลยผมสังเกตต่อหลายโรคแล้วอินเดียจะเป็นประเทศที่แตกเร็วมากเลย โอเคขึ้นไปรัสเซียอู้เงินเยอะมากเงินมาจากไหนเนี่ย อู้เงินเยอะดีชอบ อู้ได้ทีละ8เลยเหรอสปาเกตตี้ค่อนข้างรวยฮะสปาเกตตี้รวยมาก โอเคมันขึ้นเป็น8แล้วเนาะ โอเคเจ้าสปาเกตตี้ได้ทำการวิวัฒนาการโรคโดยที่ไม่ต้องใช้ DNA เรียบร้อย ปล่อยเราปล่อยไปได้ฮะเจ้าโรคตัวนี้ความแบบ ไอความระแวงของมนุษย์ยังไม่ค่อยเพิ่มสูงมาก เราปล่อยเขาไปได้ฮะ ตอนนี้ไปติดที่ไอร์แลนด์เรียบร้อยครับตอนนี้ตัวแคนาดาติดเรียบร้อยโอเคเริ่มมีการ อันนี้หรือเปล่าอยากไปรักษาเนาะ อ่ะต้านหนาวหน่อยฮะจะได้เข้าไปกรีนแลนด์ได้ โอเค ตัวของนิวซีแลนด์ติดเรียบร้อยครับ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ตอนนี้ประเทศที่ยังไม่ติดจะมีแค่ โอ้ไม่ได้มีแค่มีเยอะเลยอะ <laughs> มีเยอะเลยดีกว่า อย่าพูดว่ามีแค่ มีเยอะเลยอะ เราไปก่อนฮะ เรารอเรือมาแบบตู้มใส่กรีนแลนด์ให้มันจบๆทีเดียวเลย ทุกคนอาจจะนึกว่าที่ตัวของกรีนแลนด์เป็นประเทศที่หนาวที่สุดนะเปล่าฮะ จริงๆเป็นรัสเซียเนาะ รัสเซียเป็นประเทศที่หนาวที่สุดฮะ จริงๆฮะ ผมจำเมืองไม่ได้แล้ว ไอ้เมืองที่มันหนาวที่สุดของตัวของรัสเซีย เป็นเมืองที่หนาวมาก มันลบ 40-50 องศาเลยปะ ผมเคยนี่อยู่ เคยไปนั่งดูสารคดีเกี่ยวกับเมืองเขาอยู่เนี่ย เป็นประเทศที่หนาวสุดขั้วเลย หนาวจับใจอะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะ โลกเราเริ่มฆ่าชีวิตคนหรือเปล่า อ๋อเปล่า ไม่ได้ฆ่าชีวิตเนาะ เหมือนว่ามันจะมีการน้ำท่วมที่ใจกลางแอฟริกานะครับ ทำให้คนตาย กรีนแลนด์ นอร์เวย์ แล้วก็สวีเดนฮะ ที่ยังไม่ได้เข้าไปเจาะประเทศเขาได้อะ ตอนนี้เก็บทำการเก็บเงินไปก่อนฮะ ผมยังไม่ใช้อะไรนะ ผมเก็บเงินไปก่อน เผื่อมันมีเหตุฉุกเฉินจะได้กดอัพเจ้าตัวพวกนี้ได้ฮะ จริงๆเราอาจจะไม่ต้องลงพวกแบบไอ้กลายพันธุ์ให้วิจัยยากๆนะ อาจจะไปลงแค่ตัวของ ทำให้ทำการซับซ้อนได้ยากขึ้นจะดีกว่าปะ ถ้าเกิดอัพอันนี้มันทำให้มันไอ้นี่อะไรอะ มันโอเคมันอัพไปแล้ว โอเค มันยังไม่มีบอกนะ โอเค ซื้อๆไปเถอะ เงินมันเหลือฮะ สปาเกตตี้รวย ตอนนี้พัฒนาการโลกไปเองแล้วครับ เดี๋ยวผมปล่อยเขาไปเองนะ เขาจะไปไหนเขาก็ไปเลย เหมือนว่าโลกเราจะตรวจเจอที่ตัวของคาซัคสถานฮะ เป็นด็อกเตอร์มาตรวจเจอโรคแล้ว ตอนนี้เริ่มมีทีมวิจัยจากสเปนเริ่มวิจัยแล้วฮะ แล้วก็ Japan แล้วก็ China เริ่มทำการวิจัยโรคเราแล้วฮะ โอเค ติดเรียบร้อยฮะ ทีนี้ผมจะเริ่ม แผงฤทธิ์แล้ว ตอนนี้ทั่วโลกติดหรือยังฮะ ขอโลก ทั่วโลกติดเรียบร้อยฮะ รอแค่การกระจายตัว ผมรอให้กรีนแลนด์กระจายตัวสักเล็กน้อยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มความโหดร้ายในการวิจัยหน่อย ให้มันวิจัยยากๆก่อนฮะ ตอนนี้ผู้นำมีแค่สเปน Japan แล้วก็ China เนาะ โอเค เดี๋ยวรอกรีนแลนด์ติดคนให้ได้สักพักกันฮะ เดี๋ยวผมจะไปลงโลกให้มันเยอะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเผื่อโรคที่อยู่ในกรีนแลนด์มันจะซีแงแก่กันหมดก่อน เดี๋ยวมันจะระบาดไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเผื่อเขา shutdown ตัวของ port เขาอีก เริ่มติดเยอะแล้ว ตอนนี้เขาแนะนำให้เรา evo to kill ฮะ แต่ผมใจเย็นๆฮะ เราเล่นเราต้องใจเย็นๆ ใจร้อนก็ตายสิ 400 แล้วครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มทวีคูณขึ้นแรงๆแล้ว ประชากรเขามีทั้งหมดเท่าไหร่ มี 500,000 กว่าคนเองเนาะ ไม่ใช่ ไม่ถึง 500,000 มี 50,000 กว่าเอง โอเค ตอนนี้อยู่จัดใน watch list แล้ว ไม่ต้องอยู่ใน watch list แล้ว เดี๋ยวมันจะแผงฤทธิ์แล้ว ฮ่าฮ่า ค่อยๆฮะ ค่อยๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เริ่มเลยละกัน ไปเลย ทางเดินหายใจฮะ เอาโรคที่มันเกี่ยวกับสุขภาพไปเยอะหน่อย เริ่มฆ่าชีวิตคนแล้วฮะ โจมตีมันเลยลูก โจมตีมันเจ้าหนอนสปาเกตตี้ ฆ่ามัน โอเค ตอนนี้เริ่มพัฒนาการโรคเองแล้วฮะ แต่มันก็พัฒนาการโรคมาเองนานอยู่แล้ว ตอนนี้เริ่มวิจัยสู้แล้วฮะ ความรุนแรงของโลกเราค่อนข้างที่จะ โหดร้ายอยู่นะ โอเค แต่ขอตังค์หน่อยได้ไหม อยากได้เงินน่ะ แต่เราจะแพ้เอานะคะเนี่ย ฮึบ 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 ตอนนี้ไม่มีตังค์สักบาทตกมาถึงกระเป๋าแล้วเลยฮะ อุ้ยผมว่ามีสิทธิ์แพ้เลยปะเนี่ย โอเค ผู้คนสุดท้ายบนโลกนี้ติดเรียบร้อยแล้วฮะ เมื่อกี้มีการแจ้งเตือนขึ้นมา โอ้ย ตอนนี้วิจัยเขาก้าวหน้าหนักมากเลย จะฆ่าทันปะเนี่ย อันนี้18 18 อันนี้เท่าไหร่ 15 โอเค 15 ได้ฮะ ถ้าเก็บทันนะ ทั้งโลกมันติดหมดแล้วฮะ แต่จำนวนอัตราการเสียชีวิตเนี่ย ค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะ มันได้ทีละ9ล้านกว่าเองอะ โอ้โห เงินน้อยมากเลย จน เอ้ย สปาเกตตี้จะไม่รอดเอานะเนี่ย มัน 50% แล้วฮะ คนเลยไม่ได้ถึงครึ่งเลยฮะ เอ้ย ผมไปผิดพลาดตรงไหนวะเนี่ย นะ 7แล้ว โอ้ย ผมว่าสปาเกตตี้ไม่รอดแน่เลย สงสัยครั้งหน้าต้องเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าซะแล้ว เหมือนว่าสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศเราจะไม่รอดนะฮะ ตังมันไม่เกิดเลย ผมต้อง ถอนก่อน ต้องถอนทุนกันฮะ วิจัยช้าหน่อย วิจัยช้าลงหน่อย มันก็วิวัฒนาการโดยใช้ DNA อ่ะ แต่ไม่รอดฮะเนี่ย โอ้ สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ สปาเกตตี้แตก <laughs> เฮ้ย ทำไมอ่ะ เฮ้ย ผมว่าผมก็ save พอสมควรนะ หลังๆมันไม่มีเงินให้เราอ่ะ แย่ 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 ผู้ท้าชิงตัวนี้ โดนน็อกแล้วฮะ ยกแรก แตกพ่าย <laughs> โอเคครับทุกคน สำหรับเจ้าหนอนสปาเกตตี้ เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหนอนตัวนี้เพิ่มก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าผมว่าน่าจะสามารถจัดการได้นะ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม บาย